สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับผมวิถีไทบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับแรงบันดาลใจให้สำหรับใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะครับพี่ประกรณ์บัวแย้มนะครับซึ่งเป็นยูทูบเบอร์สายเกษตรนะครับแล้วก็สายแบบแนวรีวิวบ้านนะครับซึ่งเขามีรายได้วันละหมื่นนะฮะวันละหมื่นทุกคน ฟังไม่ผิดนะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดูมาเยี่ยมแล้วก็วิธีการทำคลิปมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีเทคนิคอะไรนะครับวันนี้ก็ผมมาอยู่ที่บ้านของพี่เขาแล้วนะครับนี่ เนี่ยครับพี่ประกรณ์พี่ประกรณ์ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับโอ้มาถึงที่นะครับมาถึงที่เลยวันนี้
สวัสดีครับผมอ่าวันนี้นะฮะก็มาเยี่ยมพี่ประกรณ์นะครับซึ่งเป็นยูทูบเบอร์นะครับคนติดตามเกือบล้านแล้วทุกคนนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์สายเกษตรแล้วก็สายรีวิวเนาะพี่
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับสำหรับวันนี้พี่ไปรีวิวที่ไหนบ้างไปไว้ที่ไหนบ้าง
วันนี้ วันนี้ไม่ยังไม่ได้ไปไหนครับ
อ๋อ
วันนี้เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
อืมครับ
อ่าก็เลยเนี่ยครับเห็นบอกว่าน้องดอนกับน้องนงจะมาก็ก็พลาดก่อนวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ไปไหน
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
ประมาณนั้นแหละนะครับ
ขอบคุณครับที่อยู่เนาะ
<laughs> ก็ถือ
สำหรับวันนี้คือผมพา เอฟ ซี ผมมาดูก็คือแบบแรงบันดาลใจในการสร้างช่องนะพี่พี่ประกรณ์ถืออยู่คืออุปกรณ์
ก็มีแค่นี้ครับ
จริงๆเหรอพี่
จริงๆก็มีแค่ใช้แค่นี้ครับเนี่ย เนี่ย
<laughs> ที่พี่ประกรณ์ทำอยู่ทุกวันนี้คือมีแค่นี้
ก็จะมีกล้อง แค่นี้ครับก็
อื
แต่ว่าจริงๆมันมันก็จะมีอยู่อย่างเช่นเช่นเช่นไมค์อ๋อลืมเอามา
ม อืม
อ่ามีชุดไมค์ก็คล้ายๆกับของน้องดอนที่ใช้
เป็น อืมเป็นไร้สายนะพี่
อา Saramonic เป็นแบบบลูทูธเหมือนกัน
อ๋อ อ่าตัว คอนเทนต์เกี่ยวกับในช่องของพี่ประกรณ์ก็จะมาแนวเกษตร
อ่าหลักๆคือแนวเกษตรครับ
แนวเกษตรแล้วก็แนวรีวิวนะครับนั่นคืออยากจะให้พี่ประกรณ์ให้แนวคิดในการทำสายนี้หน่อยนะครับว่าบางคนคือมาแบบกลับบ้านแล้วก็มาทำเกี่ยวกับรีวิวนู่นรีวิวนี่ปลูกผักปลูกอะไรต่างๆนะครับอยากให้พี่ประกรณ์ให้แนวคิด
อ่า อืม คือรูปแบบของเราคนก็จะชอบแต่ละคนมันมีแนวที่ต่างกัน
อืม
บางครั้งทีแรกก็นำเสนอไปก็ก็ไม่ได้คิดว่าคนจะดูเยอะขนาดนี้ แต่เผอิญว่ามันเหมือนกับหลายๆคนก็ยังโหยหากับคำว่าเกษตรแบบพึ่งพาตนเองเกษตรแบบธรรมชาติอยู่นะครับคนก็เลยแวะเข้ามาดูกันนะครับมันมันก็เลยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในบางอย่างแล้วก็เวลารีวิวอย่างเช่นส่วนใหญ่ถ้ารีวิวก็จะเป็นรีวิวบ้านเนาะซึ่งมันก็มาแนวในเรื่องของการเกษตรบางคนก็อยากที่จะสร้างบ้านแต่ไม่รู้ว่าบ้านที่สวยมันอยู่ตรงไหนเราก็ไปหาสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะให้เขาได้ค้นหาแล้วก็เจอข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
อืม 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 อืมเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องอันนั้นอุปกรณ์ใหม่ดีกว่านะครับ
ครับผม
คือปกติแล้วคือของผมเนี่ยก็คือจะใช้แบบกล้องแบบพวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้องอะไรใหญ่พวกเนี้ย
ครับผม ครับ
ซึ่งผมก็ถ่ายเสร็จผมก็ต้องไปตัดต่อในคอมพิวเตอร์นะครับแต่สำหรับของพี่ประกรณ์เนี่ยคือจะใช้โทรศัพท์
ครับผม ก็มีไมค์
ทำยังไงบ้างฮะ
อ่าก็คือหลังจากที่เราถ่ายเสร็จเราก็ อ่าสมมุติว่าเดี๋ยวเรา take take ให้ดูสั้นๆเนาะอ่าเข้ามาปุ๊บเราก็ดูมุมเล็กน้อยอ่าเราก็ถ่ายเลยอ่าเช่นเราเปิดกล้องเนาะอ่าเปิดเข้ามาปุ๊บโทรศัพท์เครื่องเดียวครับที่ผมได้รีวิวอยู่เราก็จะดูว่ามุมไหนที่มันค่อนข้างจะโอเคประมาณนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำเลยฮะทำทำให้ดูนะครับ อ่าโอเค ครับ อ่าฮะก็คือเรามองในในของตัวเราก่อนว่าเอ้ยเราชอบมุมนี้สวยมุมนี้สวย
อ่า อ่ามุมเนี้ย อ่าซึ่งซึ่งความรู้สึกของคนส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเราเช่นลอง test ดูก่อน
ครับ
ปรับ อ่าแบบนี้อ่าสวัสดีตอนเช้าทุกๆคนครับวันนี้เรามาที่สวนเกษตรผสมผสานที่เรียกว่ามันเป็น สวนของพืชผักสวนครัวที่เป็นในรูปแบบของคำว่าการพึ่งพาตนเองครับสวนของผมนี้ ปลูกหลายๆอย่างครับปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกนะครับเขียวๆตรงนั้นก็จะเป็น บวบนะครับข้างล่างก็จะมีมะเขือมีใบกะเพราหลายสิ่งหลายอย่างครับที่มันเป็นพืชผักสวนครัวของเรา นะครับเราสามารถที่จะลดต้นทุนเหล่านี้ได้นะครับโดยการปลูกขึ้นมาและที่สำคัญที่สุดคือ มันจะปลอดภัยสำหรับตัวเราเองนะครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่หลายคนมองข้ามแต่มันก็คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของการที่เราจะมาปลูกผักปลูกผักนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เก็บกินในครัวเรือนนะครับนี่ครับเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆครับเดี๋ยวเราจะเดินเก็บผักเก็บอะไรกันครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ
ก็ได้หนึ่งช็อตหนึ่ง
ก็ก็ประมาณนี้เราเราก็เดินเก็บผักบางครั้งผมก็เลยพาแฟนพาอะไรไปเก็บผักตอนเช้าขึ้นมาอ่าก็จะมีมุมถ่ายประมาณนี้
อืม
ซึ่งซึ่งผักก็คือผักที่เราปลูกเองนั่นแหละซึ่งซึ่งมันก็เหมือนกับว่าเราเรามีทรัพยากรที่เราปลูกเพื่อที่จะกินอยู่แล้วและเราก็นำสิ่งเหล่านั้น
ครับ
มาเป็นเหมือนกับการถ่ายทอดให้กับคนอื่นเนาะให้คนอื่นเขาได้เห็นในรูปแบบในในสิ่งที่ว่าการใช้ชีวิตของเราและ
อ่าก็คือวิถีของเรา
อ่าใช่ครับผมเนี่ย
อืม
มะเขือพวกเนี้ยเราก็เดินเก็บมะเขือมะเขือของของเราที่เราปลูก มะเขือพริกพวกเนี้ยมันอาจจะไม่สวยแต่ว่ามันก็เป็นพืชผักที่ปลอดภัยเนาะ
อืม อืม อืมโอเคแล้วหลังจากที่พี่ถ่ายคลิปวิดีโอได้แล้วนะครับต่อไปพี่ทำยังไงฮะ
อืม ร้อยละแปดสิบส่วนใหญ่ก็จะอัปโหลดเลยครับ
อัปโหลดเลยก็คือสมมติว่าพี่หลายช็อตพี่ก็เข้าโปรแกรมอะไรฮะ
ใช่ครับ อ๋อถ้าถ้า
สมมติว่ามีการตัดต่ออะไรเงี้ย
ถ้าตัดต่อเนี่ยจะใช้จะใช้เป็นโปรแกรม KineMaster ครับเนี่ยสัญลักษณ์คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้ใส่เข้าไป
KineMaster ตอนนี้ฟรีอยู่หรือว่าเป็นแบบอ่าต้องเสียเงินครับ
ของพี่ส่วนใหญ่ใช้แบบฟรีครับมันจะมีลายน้ำ อ่าซึ่งซึ่งเราไม่ได้สนใจว่าจะ
อืม ไม่ซีเรียส
ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่า
อ่าฮะ
คือความรู้มันไม่ได้หมายว่าจะต้องมีลายน้ำหรือไม่มี
อือฮึ
อ่าเพราะว่าคนเราส่วนใหญ่เราจะดูที่เนื้อหาแล้วก็รูปแบบของการนำเสนอเพราะฉะนั้นลายน้ำมันไม่ได้สำคัญบางคนเขาอาจจะ
ครับ ซีเรียสอ่าอ่าอ่า
sensitive มาซีเรียสซึ่งซึ่งเราไม่ได้สำคัญอะไรเลยทำไมเราต้องไปจ่ายเงินอะไรถ้ามันก็ก็ปกติ
อ่าฮะ ปกติใช่ไหมถึงแม้ว่า
เออก็ไม่มีอะไร
ยอด sub พี่แบบเกือบล้านอะแต่พี่ก็ไม่ซีเรียสนะฮะ
ก็ไม่ได้ซีเรียสฮะ
ปกติแบบคนที่แบบมีช่องใหญ่ๆขนาดนี้เขาก็ต้องมีทีมงานมีตัดต่อที่แบบดีแต่สำหรับพี่นี่คือแบบ
เอออ่าฮะ เออ อืม ไม่เลย
มือถือ เรื่องแอปก็แบบอ่ะติด
อ่า
ลายน้ำก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่ซีเรียสนะฮะก็คือเราก็ขอให้ทำคอนเทนต์ออกมาให้ทุกคนชอบทุกคนดู
ไม่ซีเรียสเลย ครับผมแค่นั้นเอง
มีประโยชน์นะครับก็คือมีแค่นี้นะครับค่าค่าค่า
ร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบบาท
<laughs> ร้อยแปดสิบบาทโทรศัพท์ครับโทรศัพท์
โทรศัพท์อันนี้เป็นซัมซุงอันนี้ราคาสูงหน่อยแต่ว่าเริ่มต้นจากเริ่มแรกเราจะซื้อเครื่องประมาณสัก
อ่าราคาสูงหน่อยก็
หกเจ็ดพัน
อือฮึ
อ่าพอใช้แล้วหกเจ็ดพันปัญหาที่ตามมาคือ เอ่อการ์ดเต็มเร็ว
อ่า
อ่าพอการ์ดเต็มเร็วถัดจากนั้นก็มีปัญหาในเรื่องของการประมวลผลช้าเนาะ
อืม
เราก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็อัพมาเป็นประมาณสักหมื่นกว่าบาท
ครับ
หมื่นกว่าบาทสักพักก็ก็มีปัญหาเหมือนเดิมก็เลยตัดสินใจเอาแบบ คือแพงที่สุดในชีวิตตั้งแต่ที่เกิดมานะ
อ่า เท่าไหร่พี่
สามหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นจุด
Samsung Note สิบ Plus ครับ
โอ้โหครับ
ความจำนี่คือเท่ากับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง
อ่า
แล้วก็หน่วยประมวลผลสิบสองแรมนี่สิบสองจิกซึ่งเท่ากับโน้ตบุ๊กเลยเวลาเราตัดต่อมันค่อนข้างที่จะแบบปื๊ดปื๊ดเลยใช่ครับ
โห ไหลไหลปื๊ดปื๊ดเลยใช่ไหมฮะอืม
ไหลใช่ครับ การบันทึกความละเอียดการ Export ออกมาเนี่ยเท่าเท่ากับระดับ โฟร์ เค ได้เลย
โอ้โห
มันมันใช่ขนาดนั้นมันก็เลยมันทำให้ภาพดู ง่ายแล้วที่สำคัญที่สุดคือพอเราใช้เครื่องนี้มาปุ๊บ
อ่า
กันสั่นอะไรก็ไม่จำเป็นต้องใช้
อ่า จำเป็นจำเป็นอย่างมากใช่ไหมฮะในการทำคลิปคือกันสั่นนี่แบบ
อ่า ใช่ครับ
จำเป็นอย่างมากบางคนนี่คืออาจจะต้องมีไม้กันสั่นเพราะว่ากล้องแบบไม่มีตัวกันสั่นเนาะแต่ของพี่คือไม่ต้องพี่ใช้แค่ขาตั้งเพราะว่าในกรณีของพี่คือจะมีแบบแนวแบบว่าพี่ขุดนู่นขุดนี่ก็ต้องตั้งกล้องเอาไว้ใช่ไหมฮะอืม
อืม ครับ ไม่ต้องใช่ไหม ใช่ครับอืมตอนแรกจะมีตัวกันสั่นอยู่แต่ว่าพอเป็นระบบตัวนี้เข้ามาปุ๊บมันจะมี Super Standy อยู่ภายในเครื่อง
อ่าครับ
มันก็เลยโอเคได้เลย
อ๋อ
มันก็เลยจบที่เครื่องเดียวมันก็เลย
คือง่ายๆเลยเนาะใช่ไหมพี่อืม
ง่ายเลยใช่ครับก็เลยไม่ได้ไปต้องมีห้องสตูดิโออะไรสตูดิโอไม่ใหญ่โตอะไรมันไม่จำเป็นนะฮะ
อ่า <laughs> จุดเริ่มต้นในการทำคลิปของพี่ประกรณ์นะครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยพี่คิดยังไงถึงแบบได้เอามือถือมาถ่ายเป็นคลิปเป็นวิดีโอและอัพลง YouTube พี่พี่พี่คิดยังไงครับตอนนั้นทำไมได้ถึงเริ่มทำ
จุดเริ่ม ต้นมันเกิดจากผม อยู่โรงเรียนแล้ว ทำเกี่ยวกับหนังสั้นเป็นละครคุณธรรม
อืม
ก็ส่งเข้าประกวดเสร็จปุ๊บเราก็อยากจะนำเสนอผลงานก็เลยไปศึกษาเอ๊ะมันอัพโหลดยังไงตอนแรกก็ไม่รู้นะเมื่อสี่ปีที่แล้วไม่รู้หรอกแต่แต่ก็จะมีคุณครูอีกท่านหนึ่งคือคุณครูก๊อฟช่องของท่านคือลูกอีสาน Channel ท่านเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะที่ที่ที่พาผมมาใช่ครับเราทำด้วยกันแต่เราศึกษาด้วยกันแต่ตอนแรกเนี่ยผมว่าผมจะไม่ทำให้แกเปิดเป็นช่องคนคนเดียวเลยเพราะว่าตอนนั้นคือเราจะมองไม่ได้เห็นว่ามันจะมีรายได้หรือเปล่า
จุดเริ่มต้น อ๋อ อ่าฮะ อืม
แต่ทำไปทำมาแกก็บอกว่าในขณะที่แบบรอเราก็ทำไปด้วยกันสิประมาณเนี้ยอ่ะก็เลยเริ่มต้นมาด้วยกัน
อืม อืมอืม
ถัดจากนั้นก็พอลงหนังสั้นเสร็จปุ๊บ มันเวลาเราเปิดดูใน YouTube มันจะมีคำว่าสร้างรายได้เนาะมีเงินเราก็เฮ้ยสงสัยมันได้ได้ยังไง
ครับ ได้จริงหรือเปล่า
อ่าได้จริงหรือเปล่าก็เลยเริ่มศึกษามา มันก็เริ่มมาเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนั้นคือผู้ติดตามแค่ไม่กี่คนหลักร้อยสองร้อยคน
อืม
แล้วก็ทำอ่าทำเฉลยข้อสอบทำอะไรลงไปในช่องเพื่อที่จะให้เด็กเข้าไปดูเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยประมาณนี้เรื่อย
ร้อยสองร้อยคน อ่าฮะ อืมก็คือตอนแรกคือพี่จะทำแนวการศึกษาเพราะว่าพี่ประกรณ์คือเป็นครูนี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการทำคลิป
ๆอ่าแนวการศึกษา อ่าเป็นจุดเริ่มต้นเลย
พอหลังจากนั้นก็เริ่มแบบเปลี่ยนมาเป็นพวกแนวเกษตรได้อย่างไรฮะ
จริงๆแนวเกษตรมันคือวิถีชีวิตอยู่แล้วแหละนะถึงแนวเกษตรเราก็อัพผสมผสานกันไปอย่างเช่นวันนี้เรามาปลูกผักปลูกอะไรก็จะคือมันเป็นเหมือนกับการเก็บเรื่องราวในใน
อ๋อ
ในกิจวัตรประจำวันของเราบางครั้งผ่านไปสองปีเออสวนของของเราตรงนี้เวลาเราไปเปิดย้อนดูมันก็จะได้เก็บเก็บภาพความทรงจำ
ครับ อืมคือตอนนั้นก็ยังยังไม่มองเห็นถึงรายได้ตรงนี้ที่จะเกิดเลย
ประมาณนั้นแหละ มันมันยังไม่ใช่รายได้ที่มันจะตอบโจทย์เพราะว่าตอนนั้นคือเรายังไม่มีรายได้มันยังไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรมา
อ่าฮะ
ก็ก็ประมาณนั้นแต่ว่า
อืม
พอลงไปปุ๊บแล้วมันก็จะมีคลิปที่ว่ามันมันมันเริ่มคนเริ่มดูเยอะแล้วคนคนก็เริ่มสอบถามเข้ามาเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของจุลินทรีย์จากสังเคราะห์แสงเนี่ย
อืม อ่า
ก็เริ่มทำเข้ามาแล้วโอ้อยู่สักพักก็ยอดวิวเป็นล้านเลยเราก็เลยเอ๊ะมัน
อืม
มันมันก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะทำให้เป็นรายได้เสริมได้
อ่า ครับ
ประมาณเนี้ยก็เลยอ่ะถ้างั้นก็เลยมาเน้นในเรื่องราวของการเกษตรแล้วมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆตามคอมเมนต์ที่เขาอยากจะพาไปดูอ่ามันก็เลยเป็นปัจจุบัน
อืม อืม อ๋อคือ คือเหมือนเป็นเป็นแบบเขาชี้แนะแนะแนวเราในส่วนของคอมเมนต์ใช่ไหมว่าเราถ่ายปุ๊บก็จะมีคนมาคอมเมนต์บางทีก็อยากให้ปรับนู่นทำนู่นทำนี่ถ่ายนู่นถ่ายนี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอันนี้คือพี่ประกรณ์ทำสี่ปีแล้วเนี่ยคือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ย
อืม ครับ
พี่ประกรณ์มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรไหมครับเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับบางทีบางคนทำไปปุ๊บยอดวิวน้อยนะครับหมดกำลังใจในการทำคลิปในการที่จะไปต่อ
อืม อืม ครับ
นะครับเพราะว่ายิ่งแต่ปัจจุบันนี้ก็คือคนทำเยอะมาก
ครับ
คนทำเยอะคนแบบแข่งขันกันเยอะ
อืม
นะครับอันนี้พี่ประกรณ์แบบ อยากให้พี่ประกรณ์ให้แนวคิดว่าเออเราต้องทำยังไงอยู่ยังไง
คือถ้าอยากจะย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นอุปสรรคก็คืออันดับแรกก็คือ ทำแรกๆนะมันไม่มีคนไหนที่จะไปได้เร็วมากหรอกนะครับยกเว้นว่าคนนั้นเขาจะดังอยู่แล้วเช่นดารงดารานี่คือเขาดังก็เปิดช่องปุ๊บไม่กี่วันยอด
อืม จะดัง อ่าฮะ
sub ก็จะเพิ่มขึ้นแต่สำหรับเรา
ครับ
no name ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนแล้วเปิดขึ้นมาจากการที่จะแบบจะให้คนดูได้เพียงแค่
<laughs> ครับ อ่า
เอ่อ ยี่สิบวิวอะจะดีใจมากที่สุดแล้วหลังจากที่อัพลงไปอะ
ครับ อ่า
คือประมาณนั้นคือมันยังไม่รู้จักเราจะเหนื่อยเราจะรู้สึกเราท้อจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
อืม ครับ
ประมาณเนี้ยแต่พอย้อนกลับมาคิดอีกแบบหนึ่งก็ ขอให้เราคิดว่ามันเป็นแบบ เป็นการเก็บประสบการณ์เก็บเรื่องราวของเราไว้เราก็จะรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้ว่าคาดหวังแต่พอเราไปคาดหวังปุ๊บมันจะทำให้เราผิดหวัง
อืม ครับ
อ่าพอพอพอมาถึงจุดที่เรียกว่าเอ่อ
อืม
จุดที่มันมียอดวิวสูงๆปุ๊บเราก็พยายามที่จะจับคอนเทนต์ในเรื่องนั้นแหละ มันจะเจอสักคลิปใดคลิปหนึ่งที่มันอ่าปื๊ดขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะไปเน้นในเรื่องนั้นหรือไม่ก็เรื่องใกล้เคียง
อืม อ๋อฮะ อ๋อครับก็คือบางคนคืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะแรกๆอาจจะจับฉายนิดนึง
อืม ยัง อ่ายังจับฉ่ายใช่ตอนแรกผมก็จับฉ่ายเหมือนกันแล้วก็ลงทั่วไปเนี่ยแหละทั้งรถดำรถอะไรที่เราถ่ายก็ตามภาษาที่มันเป็นกิจวัตรในชีวิตประจำวัน
อ่า อืม คือมันจะมีตัวคลิปคลิปหนึ่งแหละนะเป็นตัวจุดประกายเป็นตัวจุดที่ว่าเฮ้ยเราต้องแบบเน้นเรื่องนี้นะคนดูชอบแบบนี้นะ
อ่า ประมาณนี้ครับผม อืม
นะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปดูช่องอื่นเฮ้ยเขาทำแบบนี้ดัง
เออ แล้วก็
คนดูเยอะแล้วไปทำตามเขา
เขาก็ไม่ดัง
นะก็ไม่ดังนะครับเพราะว่าเรามันมี
เออ เราไม่เหมือนเขา
คน เออใช่นะฮะนะฮะเราต้องมาดูที่ตัวเองนะฮะที่เรานำเสนอไปใช่ไหมฮะอืมครับแล้วทีนี้พี่ประกรณ์ฮะ
อืม ครับผม ครับ
คือก็อ่ะเรื่องไม่รู้จะสอบถามพี่ได้เรื่องรายได้นะครับอาจจะเอาคร่าวๆนะโอเคนะครับวันนี้ก็คือตามที่ผมเคยสัมภาษณ์คือพี่ประกรณ์เนี่ยเคยมีรายได้ถึงวันละ
ได้ได้ ได้ได้ถามอยากอยากรู้อะไรถามได้เลยครับผมครับผม อืม
หนึ่ง
ใช่ครับวันละวันละวันละเป็นหมื่นใช่ครับ
หมื่นบาท วันละเป็นหมื่นนะทุกคนนะฮะเลยวันนี้จะมาฟังจากปากพี่ประกรณ์อีกครั้งหนึ่งว่าใช่จริงหรือเปล่านะครับเออว่ามันได้วันละหมื่นได้ยังไงนะพี่ประกรณ์
อืม ใช่ครับก็ว่าแล้วเป็นเหมือนคือช่วงนั้น ผมไปเจอน้องคนหนึ่งที่เข้ามาถมดินในสวนในสวนผมนี่แหละ
อืม
เขาขับรถหกล้อเป็นผู้หญิงคนหนึ่งขับรถหกล้อแล้วเขามาขอเข้าห้องน้ำ
ครับ
ผมก็ตกใจ ลงทางผิดหรือลงทางถูกกันแน่นะพอไปรู้อีกทีเอ้าเขาเป็นผู้หญิง
<chuckles> อ๋อ เขาเป็นผู้หญิง
อ่าแล้วเป็นสวยด้วยผมก็เลย
อ่าฮะ
เฮ้ยลองไปถ่ายวิดีโอหน่อยสิเพราะว่ามันน่าสนใจอ่ะในความคิดผมว่าเอ้ยผู้หญิงโดยทั่วไป
อ่าฮะ ครับ ครับครับ ขับรถ
แค่มาขับรถนี่คือมันมันก็แปลกนิดนึงแล้วแหละยิ่งมาขับรถหกล้อแล้วมาเนี่ย
อ่า <chuckles>
แบบนี้ด้วย
มาขนดินด้วย
เออคนนี้ก็เลยไปถ่ายแล้วหลังจากนั้นมันก็ก็ดังคือหมายถึงว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่วิวสูงขึ้น
อ่า อ๋อ
วันหนึ่งวิวนี่แบบประมาณเจ็ดแปดแสนวิวเลย
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยมันมันก็เลยรายได้มันก็เลยพุ่งมาเป็นวันละหมื่นแต่มัน
<chuckles> ปี๊ดเลย
อ่ามันก็เป็นแค่สัปดาห์นั้นแหละ
อ่าผู้หญิงคนนั้น ทำช่องไหมครับตอนนี้
อ่ะทำช่องครับแล้วแล้ว
อ่าทำช่องไงผมผมคิดว่า
อ่าแล้วผมก็สอนเขาให้เปิดสร้างรายได้ได้ด้วย
อืม
ผมก็ไปนั่งคุยกับเขาอย่างนี้แหละว่ามันมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ลองทำดูเพราะมันเป็นกิจวัตรในในชีวิตของเราลองสร้างดูซิตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าน้องมีรายได้เพราะก็มีหลายช่องมาถ่ายน้องเขาอยู่
อืม ครับ อืมอืม
อ่าแต่เขาก็บอกว่าเขาเขาก็ไม่รู้ผมก็เลยอาสอนให้หลังจากนั้น
อ่า
พอเขาเริ่มโอเคปุ๊บเราก็ปล่อย เชื่อไหมว่าเพียงแค่วันสองวันยอด sub เขาเพิ่มเป็นหมื่นอ่ะ ปื๊ดมากเลยเพราะว่าเพราะว่าเขามีจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ก็คือเป็นผู้หญิงสวยแล้วมาทำงานแบบของที่ผู้ชายเขาทำกันใช่ไหม
อ่า ครับผมครับผม
แล้วแต่แล้วผู้หญิงมาทำมันจะดูแบบเท่ดูแบบเฮ้ย
มันไม่เหมือนใครแปลก
น่าสนใจไม่เหมือนใครนะแล้วช่องอะไรครับพี่ชื่อช่อง
ครับผม ช่องมุกน้อยดัมซิ่งเออเคยดูดูอยู่ใช่ไหมอ่าดูดูดู
อืมนี่ครับคนนี้ครับ ดูอยู่พี่วันนั้นนะแบบพี่ประกรณ์มาถ่ายดังแน่ๆพอสักพักอ่ะช่อง
<laughs> อ่า แล้ว
<chuckles> ช่องช่องน้องขึ้นมาปุ๊บโอ้โหคนติดตามแบบเร็วมาก
ยอด ยอด sub เขาเกือบสี่แสนแล้วครับ
โอ้โห
เขาเขาได้โล่เงินก่อนที่จะได้รับ AdSense แน่ เขา
โอ้โห
ปกติกว่าเราจะได้โล่เงินเนี่ยเราต้องสองปีสามปีเนาะ
ใช่ ครับเออ
แต่เขานี่แบบโอ้โหเราก็เลยบอกว่าเราอย่างน้อยเราก็รู้สึกแบบ ดีใจนะที่ทำให้คนคนหนึ่งเขาแบบ
อ่าฮะ
วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไปทันทีเพราะว่าเคยถามน้องเขาอยู่ว่าเขาขับรถหกล้อขนดินเนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่เขาบอกได้ประมาณเดือนละหมื่น
เปลี่ยนเลยนะ อือฮึ
แล้วต้องไปอยู่กลางดินกินกลางทรายสไตล์ผู้หญิงซึ่งเราบอกว่าเฮ้ยมัน
ครับ
มันไม่น่าจะมีคนที่ทำได้นะแต่เขาก็บอกนี่คือจุดแข็งของเราแต่ก็มีหลายๆช่องมาถ่ายนะเขาก็แบบโอ้ยอดวิวแต่ละช่องก็ดังเหมือนกัน
<chuckles> ใช่ ครับ อืม ครับก็คือแบบ
อ่า
เอาคลิปน้องลงนี่คือดังใช่ไหมครับ
เออดังๆใช่ครับแล้วก็แบบหลายๆคนก็มาให้คำแนะนำน้องหลายๆช่องก็มาแนะนำน้องเหมือนกันผมก็
อืม
คนแรกแหละที่ผมไปคุยคุยด้วยบอกว่ามันมันควรที่จะเปิดนะเขาก็เลยเริ่มต้นทุกวันนี้เขาก็
อ๋อ
รายได้ก็ก็ถือว่าโอเค
อืม
และนอกจากนี้ก็จะมี หลายคนอยู่ครูที่โรงเรียนหลายคนเลยก็ก็ก็จะตั้งกลุ่มใช่ก็เริ่มนำก็สอนเขาเพราะเพราะว่าตอนแรกๆเวลาสอนเขาก็ไม่ได้สนใจหรอก
ก็เริ่มทำ อืมอืม
เราก็บอกว่าคุณมีจุดเด่นนะเขาก็บอกว่าจุดเด่นคืออะไรแล้วก็ไปอธิบายให้เขาฟังแต่เขาไม่เขาบอกเขาพูดไม่เป็นอย่างนั้นนี้ก็บอกว่าแล้วคุณสอนเด็กได้ยังไง
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอืม
อ่าเขาก็เริ่มจะเข้าใจแล้วหลังจากนั้น พอเราบอกว่าเรามีรายได้เท่านี้นะเขาก็เริ่มเฮ้ยจริงเหรอประมาณนี้เริ่มอยากทำก็เลยอ่าพอไปสร้างจุดที่เรียกว่าเป็นจุดสนใจเขาก็เลยเริ่มตามมาก็ก็เริ่มทุกวันนี้ก็หลายคนมีรายได้กันหมดเลยครับก็ได้รับรอบแรกรอบสองเขาก็รู้สึกดีใจอ่า
โอ้ย เออฮะ อืม <chuckles> อย่างน้อยก็คือแบบ เล็กน้อยมันก็ถือรายได้เสริมใช่ไหมฮะดีกว่าเราแบบทำแค่อาชีพเดียว
เรา ใช่ครับผมอืม ครับผม
นะครับคืออ่ะทางนี้คือตอนเนี้ยพี่ประกรณ์มันเหมือนแบบประสบความสำเร็จแล้วแหละนะครับยังยังมาก
ครับ ยังไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ยังเหรอพี่ยังนะครับ
คือคือความรู้สึกความรู้สึกของเราคือคือถ้าเปรียบเทียบกับยูทูบเบอร์ไทยแลนด์ทั่วไปคือช่องของเรามันเป็นระดับแบบระดับระดับกลางๆอยู่
อ่าฮะ อ่
อ่าถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นๆนะเพราะว่าบางคนเขาก็แบบหกเจ็ดล้าน
แต่
sub เนาะของเรานี่ยังไม่ถึงล้านเลยประมาณนี้
อืมไม่ไม่ถ้าเกิดเทียบในส่วนว่าช่องแนวทางเกษตร
อ๋อครับผม
ผมคิดว่าพี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วล่ะมั้งนะครับ
ก็ก็ยังมีอีกหลายช่องอยู่ครับที่ที่เขาดัง
อ่าหลายช่องก็คืออยู่ประมาณประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับ
อ่าประมาณนี้ครับผมอืม
แต่คิดว่าแบบพี่ก็ขึ้นแบบแท่นๆเลยแหละนะครับผมคิดว่าก็พี่ก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วแหละ
ก็ ครับผม
หลายๆคนคงสงสัยว่าเอ้ย พี่ประกรณ์ทำ YouTube และเป็นครูด้วย
อืม อ่าฮะ
ทำสองสองอย่างควบกันเลยนะครับ
อ่า
หลายๆคนถ้าเกิดแบบโอ้รายได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
อืม
คงได้มาอยู่บ้านเฉยๆละ
ครับ
แต่สำหรับพี่ประกรณ์ไม่ เดี๋ยวผมให้อยากให้พี่ให้แนวคิดตรงนี้นิดหนึ่ง
คือ ก็จริงๆแล้วถามว่าทุกวันนี้รายได้จาก YouTube ก็ก็เยอะนะจริงๆเมื่อสองสามปีที่แล้วมันยังมองไม่เห็นเนาะแต่ว่า
ครับ
พอเราทำไปเรื่อยๆพอมีคนติดตามมันก็จะมีโฆษณาเข้ามาซึ่งมันก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าอ๋อมันมีรายได้
อืม
แล้วพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันก็จะเป็นรายได้ที่แบบว่ามันก็จะมีรายได้ที่เยอะกว่างานประจำแต่ถามว่าทำได้ยังไงก็ทุกๆคลิปส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าผมก็จะถ่ายในช่วงเช้าก่อนที่จะไปโรงเรียนแล้วก็หลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนเป็นวิถีชีวิตล้วนๆ
อืม อืม
แล้วก็เสาร์อาทิตย์วิถีชีวิตเราล้วนๆเลยแล้วก็ทำจุลินทรีย์ทำอะไรแล้วก็นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นนอกเหนือจากเวลาเรียน
อืมอืม
แล้วก็บางคนก็ถามว่า จะลาออกไหมจะยังไงจริงๆก็คิดอยู่นะเพราะว่าบางครั้งมันรู้สึกกดดันกับรูปแบบที่
อ่า
ที่มันเป็นการสอนที่มันจะต้องแบบคือมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆบางครั้ง
อือฮึ
เราก็คิดว่าเด็กรุ่นใหม่น่าจะทำได้ดีกว่าเรา
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ย้อนกลับมาคิดอีกมุมตรงหนึ่งตรงที่ว่า ถ้าเราถ้าเราจะนำสิ่งที่เรียกว่าเรามีความรู้ที่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนี่ยนะ
อืม
เอาไปสอนให้กับเด็กแล้วก็ไปสอนให้กับครู
อืม
มันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าการที่เรามาอยู่แบบตรงนี้แค่คนเดียวหรือไม่ก็พบปะแค่เนี้ยก็เลยอ่ะถ้างั้นก็อยากจะอยู่ต่อกับคำว่าครูอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะย้อนกลับมาใช้ชีวิตในสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นความต้องการของเราจริงๆนั่นคือสิ่งที่ต้องการคืออยากจะนำความรู้ที่เราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยในมุมมองของหลายๆคนเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
ไปสอนให้กับเด็กไปสอนให้กับคุณครูซึ่งตอนเนี้ย
อืม
ก็ก็เปิดสอนเหมือนกันในรายวิชาสร้างรายได้จาก YouTube มันเป็นวิชาเสริมขึ้นมาเลย
อ๋อ อืมก็คือพี่ไปสอนวิชานี้ให้เลย
มี เปิดสอนใช่ครับเปิดสอนแล้วก็เปิดชุมนุมด้วยที่โรงเรียนอืม
อืม ครับ เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ประกรณ์นะครับขอบคุณมากครับพี่ครับในการให้คำแนะนำนะครับ
ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งสองช่องนะครับ
ครับผม
ช่องพี่ประกรณ์บัวแย้มนะครับแล้วก็วิถีไทยบ้านนะครับนี่ฝากไว้ด้วยนะครับขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> ครับผม ครับผมโอเค ครับผมสวัสดีครับ